สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย พาพ่อลูก 6 มาเลือกไม้พี่น้อง มาเอาไม้ว่าซั่น ว่าสิเฮ็ดให้ไวที่สุดพี่น้องเอ้ย
ไวเท่าที่จะไวได้ ย่านพายุกะพอแฮงพี่น้องเอ้ย
แม่น
อีต้นเพิ่นลำบากลำบน ฮุบลูกฮุบเต้าลงมาอยู่ตะล่างตะลุ่ม
แม่น
เลยเร่งมือให้มันไวที่สุดเท่าที่ไวได้
มาเบิ่งกันก่อน มาเบิ่งบริษัทไม้พี่น้อง เด้ ตัวนี้เนี่ยเด้ บ่อันนะ ตัวนี้คือสิได้อยู่ดอกนี่ ตัวนี้ 3 เมตรปลายบ่ยัง <laughs> อีหยังหาเกิบ
พากันขนจี่อันนั้นกันไป
ยัง อ่านเบิ่งอัน และจัดให้ลาว ตามออเดอร์นี่แหละ ตามจดนี่แหละ
คันตามจดแล้วไม้นี่มันบ่ได้ ได้คือว่าอุ่นน่ะ
ใช่
บ่เมตรอัน 60 นะ อายุเมตร 60
คัน 4 เมตรน่ะได้บ่ 60 บาท 4 เมตรลงมาว่าซั่นซะ แม่นบ่ 4 เมตรน่ะเมตร 60 บาท
6 โต 3 เมตร
แม่น
มันสิไปตัดอีกแล้วทางสัน
รถลาวนั่น ลาวสิได้ยืมรถเจ้านี่ได้แก่ขึ้นเมือ รถไถ รถลาวนั่นมัน อันทางมันหัก
โอ้ย
หรือว่าลาวสิไปส่ง
ของเขาว่าลาวไปส่งนะ
<laughs> เนี่ย มีแต่ขับไปเองเด้ ลาวขับ
รถเจ้า ใส่รถเจ้า
ให้ลาวนี่ได้ขับไปเองก็ได้
มีแต่แทะเบิ่งไม้นี่
แทะเบิ่งไม้ซะก่อน
สิเฮ็ดมื้อนี้
เออ สิเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด อ๋อ คัน 5 เมตรน่ะ เมตรเท่าใดสบายนี่ คัน 5 เมตรน่ะ เมตรเท่าใด
เมตรนึงอะ
เอาอีกเลย แล้วไปไสจ้ะ
ได้ส่ำหนาที่มันหนา 12 บ่
ไปเบิ่งซะนะ เออ
มันตัวบ่ได้ต่อ
เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง
เอ้า ได้แต่สี่เด้ ขาวได้สี่ไฟ
แน่ อันนี้ 5 เมตรซะ เขียน 5 เมตรซะ
ฉันบอกว่าหา
ห้าโต
ห้าโต
6 เมตร
6 เมตรบ่
ขาวห้าโต 6 เมตร
แม่นบ่
คักแน่เลย
เท่าใดซะแม่ถาวร
เมตร 60 บาท
โอ้ 4 เมตร 60 บาท
เมตร 60
ได้
4 6
เอาจังเฮาว่าอันบ่แม่น 6 คัน 6 เมตรน่ะมันสิคือบ่แม่น 80 บาทพู้นบ่ อันถ้าสมมุติ 6 เมตร อันพวกอัน 80 บาท ก็เดี๋ยวเฮาสิบอกเพิ่น พาเพิ่นมาเลือกไม้พี่น้อง มาเอาไม้ว่าซั่นซะ เฮาก็อยากพาให้เพิ่นแล้ว เพิ่นก็พาเอาคือกัน เพิ่นก็อยากให้มันแล้ว ทางนั้นมันอยากสวยบ่ อันทาง อ๋อ มาลูก สวย
เจ้าอยู่นา
หนูหลายเฮ้ย แป้น แป้นมีบ่แม่ถาวร
มี
เออ
มีตามแต่ว่าสิยังบ่ทันได้เลื่อยได้ ของต้องมันบ่ได้คำสั่งว่าสิเอาหรือบ่เอา
อ๋อ ไปเบิ่งดูเลย
ตัว 4 เมตรนี่ ตัว 5 ตัว 6 เมตรนี่
เทิงหัวนี่ ซุมนี่นะ เทิงหัว ตัวเทิงนี่เทิงหัวเบิด
ตัวนี้พี่
เออ ตัวลุ่ม
แม่น
ตัวลุ่มนี่ หัวก็สาม สามโต
แม่น
ขาวนี่สี่
แม่น
6 เมตร 4 คูณ 4
สี่โตได้ขาว
ขาวสี่บ่ ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง โดย
อันมีเฮือนครัวกับอันบ่อนนอนหั่นน่ะ บ่อนนอนน่ะมันจะยาวเด้
เดี๋ยวเฮาอันเฮ็ดต้นนี้แล้วก่อน น้องอ้ำกำลังสิจด โอ้ย มาตามาซอย
หน้า 12
มาตานะมาซอย
หน้า 13 จักเมตร
ไม่จุกเลย
4 เมตร
เพิ่นกำลังไปเอารถไถพี่น้อง
จักเซน
ลบ โอ้
12
นับเบิ่ง
12 ถูก มาไปดู 12 บ่
เฮือนคุลังเลย เออ เฮือนทางเฮือนต่อ
12 เซน ดีๆ ได้ เขียนนี่
13 4 เมตร 12 เซน
3 เมตร 3 เมตร 3 เซน
หน้า 13
เขาเอิ้นหยังมันอันนี้นะ ข้อสองหรืออีหยัง
หยังมันกะอย่านะ จดตามเราบอก
เออ
ตัวใดมันเป็นราคาเดียว
ขาว 14 เซน
บ่าวต้าบ่เบิ่งสติบ่าวต้าให้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเด้
พ่อเจ้ยเพิ่นกำลังมาซ่อมแซมรถไถ เพราะว่ารถไถเพิ่นสายน้ำมัน
สายน้ำมันแตก
สายน้ำมันแตกพี่น้อง นั่นน่ะ น้ำมันเยาะๆ อยู่ โอ้ย
ไปซื้อมาใส่ใหม่
สิได้ไปซื้อมาใส่ใหม่เลยพี่น้องเอ้ย ถูกเท่าใดแห่งกะสิมาซ้ำบ่ เอ้า สายน้ำมันแตก หากะแตกหว่างใดนี้ โอ้ย ในเฮือนสาวผ่องมีอยู่ บ่มี บ่มี เออ เฮือนอันอยู่สาวหล่อพุ้นเด้ มีแต่เฮือนสาวหล่อแหละ ขึ้นมัดไว้เพราะมันอยู่ โอ้ย พี่น้อง
เบิ้ล
อ่ะ พ่อองุ่นเป็นผู้ซอย
ตัวกระเทิบกูนี่ยัง 5 เซนเลย เขาบอกว่า 4 เซน กูก็มา
พ่อองุ่นผู้ซอยพี่น้องเอ้ย โอ้
เฮ็ดให้มันแน่น
แม่น
กระชังมันจะ อันนั้นนะยังบ่อยากใส่คือ
เพราะว่าสร้างแท้นะบ่ได้
ให้เพิ่นมาเอาไม้พี่น้อง
คอนมันยังส่งเป็นเม็ด
คัน
เส้นมันยังยาวเลย
อันราคากะตามเห็นพี่น้อง กะรวมแล้วกะ 6,930 บาท รวมๆ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง
คือเลข 8 เลยแม่นบ่
ไม่ พ่ออีงุ่นใส่เลข 8
เพิ่นใส่เลข 8 แต่ว่าเลขละเลข 3 930 บาท
เลขก็สิไล่ บ่ได้ไล่ ท่านประธานเพิ่นลุกมาแล้วเพิ่นสิไล่
มีท่านประธานนะพี่น้อง
เฮือนนี้มีท่านประธาน รองประธานเพิ่นน่ะ รองประธาน ทางนี้นะเอาลูกมานำ มานำผัว
ลูกน้องอันนี้นะ
สบายดีเพิ่นไหมลูก
ตัวเองเบิดเป็นคนใส่
สบายดี มาเอาไม้
มาเอาไม้พี่น้อง
คนใส่
มาเอาไม้
ทุกอย่าง
ซอยกันพี่น้อง
ก็ 3 โล
อังนุ่งเอ้ย
หาเห็ดมาแล้วโง่
อังนุ่งเอ้ย
เลี้ยงงัว
เฮ้ย ฮอดบ่ลูก ฮอดบ่ ฮะ กับปะ
มาเลือกไม้แล้วขึ้นนึ่งข้าวต่อ
กำลังซอยกันพี่น้อง พ่อเจ้ย พ่อองุ่น เอาโตสั้นขึ้น เอาโตสั้นขึ้นก็พอดีเลย ไม้นี่เด้
เอาขึ้นอีก
บ่ อันนั้นมันอยาก
เจ้าคือไปสอดใส่นั่นนี่ บ่ มันแค่ค้างรถ คือบ่เอากาดที่ละมัดโหมันกลางเรียบร้อยไปเลย
สองเถี่ยวบ่
บ่ค่อยดีให้ได้ พวกดามเอาบ่
เอาสองเถี่ยวบ่
สองเถี่ยวพี่น้อง
สองเถี่ยวแล้วพอแล้ว
ซอยกัน
พอแล้ว
ฮะ
พอ พอไม้ เอาไม้ไปหั่นอีกก็ เออ ไม้ยาวเลย ตัวมันหนัก เอาไป ไปหั่นแหละ
เด้ ไม้เส้นตัวนี้ยังอยู่เด้อ เส้นตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ไป
เออ เอานะ เอานะ
ป้า แล้วสิลากไป
พอบาดนี่ เอาขึ้นตัวนี้นะ
พอ พอ
มันปานนั้นแน่ บ่เป็นหยังดอกตีนรถนะ มัดไว้แม่ มันสิบ่ตก บอกว่ารุนแรง
เด้ เสือกอยู่เด้ เสือกอยู่นะ
ไปมาจ้ะ มันจังได๋อีกแล้ว
เสือกในถังรถให้ไปเบิ่งดู เสือกเพิ่นทิ้งไม้นะ นั่นเด้นะ นั่นเด้นะ ไปเบิ่งนั่นหั่นแล้ว เสือกแดง
แม่ถาวรก็บ่แม่นดอกพี่น้อง เพิ่นก็
จักเส้นนั่นน่ะ
ว่า
นั่นเด้นะ มีเสือกเส้นนี่
ดึงเอาบ่
จะสิมัดได้ใด
ลาวก็ซอยได้ร้อยนี่นะ แม่ถาวรแล้วลาวซอยได้ ลาวซอยแบบว่า
ลดราคา
ปกติน่ะ 60 บาทเบิดพี่น้อง แต่ว่า
ปกติ 70
70 บ่ 70 บาท เดี๋ยวลาวลดราคาให้ซุมนี้นะ เพราะว่าลาวก็เห็นทุกข์เห็นยาก เห็นบ่มีว่าซั่นซะ เห็นบ่มีเพิ่นก็เลยซอย
อันหยังลูก
บ่ได้
ของแม่ถาวรแล้วลาวชินเลยนะ กับการแบบว่าเกี่ยวกับไม้นะ
มือขวา
มือขวา <laughs> รองประธาน เพิ่นชินเลย เฮาก็ดีมกดีใจกับขอบมกขอบใจอันลุงนั่นแหละ ลุงบอยผู้ที่ซอยเหลือ
อวยมาให้แน่นี่นะ
อวยมาหยัง
สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ
อะไรดู อันนั้นมาสบายดี สบายดี
สบายนะแม่บัดนี้นะ
สบายดีเด้อป้าดุง
สบายนะแม่ลูก
สบายดีเด้อป้าดุง
สบายดีดีๆ ลูก ใส่อีหล่าว่าสบายดีนะ ยกมือ ฮะ บัดแม่ติ้วบ่อวยมาเพราะบ่สบาย
ไป ไปพี่น้อง ก็ขอบมกขอบใจลุงบอยหั้นแหละ เพิ่นซอยเหลือครอบครัวแม่ลูกหกมาตลอดนะพี่น้องเอ้ย
น้องเอ้ย
เฮาก็บ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่นนั่นแหละ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง แม่น แล้วก็ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่าน ที่เพิ่นซอยเหลือ อันครอบครัวแม่ลูกหกมาก็ให้อยู่ดีมีแฮง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี
สบายดี สบายดีนะแม่ลูก